สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันกับในช่วงของสาระครับดี อี พี ที่หกสิบสี่แล้วนะครับอยู่กับผมหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เราห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวความหลอนที่มีสาระซึ่งเรื่องราวในวันนี้ครับตรงตามหัวข้อที่ผมบอกไว้นั่นก็คือแมวดำมันคือสัตว์ที่หมอผีนิยมเลี้ยงพูดถึงแมวดำหลายๆคนก็จะนึกว่ามันเป็นแมวที่อัปมงคลแมวที่นำสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ในบ้านเป็นแมวที่อับโชคเป็นแมวผีเป็นแมวอะไรต่างๆนานาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความเชื่อแบบนี้ครับจะเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่มีความเชื่อกันว่าแมวดำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีซึ่งผมก็มาลองคิดวิเคราะห์ดูแล้วครับว่าทำไมสาเหตุที่ผู้ใหญ่ถึงเชื่อว่าแมวดำเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นมันเกิดขึ้นมาจากไหนแล้วมันมาได้อย่างไรกับความเชื่อชุดนี้ว่าแมวดำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอันที่จริงแล้วนะครับถ้าเราลองมองในต่างประเทศนะครับแมวดำเนี่ยยังถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประจำกายของพวกแม่มดคนต่างชาติสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับแมวดำเป็นสิ่งไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าในสมัยนั้นแม่มดเนี่ยก็เป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเหมือนกันครับแมวดำในสมัยนั้นก็เลยโดนเหมารวมไปด้วยแต่ถ้าพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับพวกแมวดำในไทยเราเนี่ยถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะว่าในบ้านเราในประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่ได้มีแม่มดเหมือนกับต่างประเทศแต่อย่าลืมไปนะครับว่าในไทยเรานั้นยังมีหมอผีอยู่นะครับซึ่งหมอผีก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแม่มดของต่างประเทศเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ในอดีตนะครับหมอผีไทยมักจะมีคุณไสยมีคาถาอาคมที่คอยช่วยเหลือผู้คนบางคนที่เป็นคนดีเขาก็ช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆส่วนพวกหมอผีไม่ดีก็มีเหมือนกันผมเชื่อว่าชุดความคิดที่ว่าแมวดำเนี่ยเป็นสัตว์ไม่ดีนั้นน่าจะเกิดมาจากที่ว่าในอดีตนะครับในสมัยที่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นเหมือนกับเรานี้เราก็จะมีความเชื่อนู่นความเชื่อนี่อะไรต่างๆแล้วเราก็มักจะไปพูดให้กับลูกให้กับหลานฟังใช่ไหมครับเช่นเดียวกันเลยครับเพราะว่าในอดีตนะครับต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ปู่กับย่าเราเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นเหมือนกับเรานี้นั้นเขามีความเชื่อที่ว่าแมวดำนี้มันคือสัตว์เลี้ยงของพวกหมอผีครับซึ่งในสมัยก่อนนั้นเขาจะเรียกกันว่าผีจักกละครับซึ่งผีจักกละนี้นั้นเป็นผีแมวครับจะพบเห็นได้ทั่วไปทางภาคใต้นะครับทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะไม่ค่อยพบเห็นหรือว่าพบเจอมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วผีจากกละหรือว่าผีแมวเนี่ยจะระบาดหนักทางภาคใต้ซะมากกว่าซึ่งเขาก็จะมีชื่อทางภาคใต้ที่เรียกกันว่าผีล้วงนั่นเองผีจากกะนั้นเป็นผีที่เกิดเป็นวิญญาณแมวที่ตายไปแล้วครับแล้วก็ถูกหมอผีนั้นนำมาเลี้ยงเพื่อเป็นเครื่องมือไปทำร้ายศัตรูครับเขาจะจับพวกดวงวิญญาณของแมวที่เสียชีวิตไปถึงแม้ว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นอาจจะมีขนปุมปุยเป็นสีขาวเหมือนกับแมวที่น่ารักแต่ถ้าเมื่อมันถูกหมอผีเนี่ยจับดวงวิญญาณมาเลี้ยงแล้วมันจะกลายเป็นผีกะที่ลักษณะหน้าตาของมันนั้นจะเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆเพราะว่าผีจากกะนี้นั้นจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือตัวของมันนั้นจะเป็นสีดำสนิทดวงตาของมันจะเป็นสีแดง หางที่ยาวกว่าปกติซึ่งถ้ามองดูดีๆแล้วเนี่ยมันแทบไม่ต่างกับแมวบ้านเลยแหละครับจนทำให้ใครหลายๆคนนั้นสับสนว่านี่คือผีจะกะหรือว่าแมวจรจัดหรือว่าแมวบ้านกันแน่เพราะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถแยกออกได้ชัดเจนครับว่าที่เราเห็นนั้นมันเป็นผีแมวหรือเปล่ามันจึงเป็นข้อดีครับที่พวกเล่นคุณไสยหรือว่าพวกหมอผีเนี่ยใช้เป็นอาวุธทางไสยศาสตร์ครับเป็นอาวุธอย่างหนึ่งในการไปทำร้ายศัตรูโดยที่หมอผีนั้นจะส่งผีจักกะเนี่ยเข้าไปทำทีตีสนิทให้เหมือนกับว่าเป็นแมวจรจัดจนสุดท้ายเนี่ยเหยื่อหรือว่าศัตรูนั้นโดนมันเอาชีวิตไปผีจักกะหรือว่าผีแมวนี้มันถือกำเนิดขึ้นมาได้สองแบบครับแบบแรกเนี่ยเชื่อกันว่ามันเกิดขึ้นมาจากผู้ที่สร้างอาคมหรือว่าเกิดขึ้นจากหมอผีที่ผมเล่าให้ฟังและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผีจักกะที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับเกิดจากที่แมวธรรมดาเนี่ยถูกพวกผีพายหรือว่าพวกวิญญาณร้ายนั้นเข้าไปสิงร่างอีกทีหนึ่งวิญญาณร้ายที่ผมพูดถึงนี้อาจจะหมายถึงพวกปอบพวกผีร้ายผีอะไรต่างๆที่เข้าไปสิงร่างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นร่างของแมวดำเท่านั้นนะครับซึ่งแมวดำที่เสียชีวิตไปเนี่ยถูกพวกผีร้ายพวกผีปอบอะไรเข้าสิงเนี่ยมันจะกลายเป็นแมวที่มีนิสัยชอบกินเลือดแล้วก็ชอบกินของคาวกินของสดเป็นอาหารบางครั้งเนี่ยเขาว่ากันว่าผีจักกะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินี้นั้นมันจะกินสัตว์อื่นๆเป็นอาหารเช่นเดียวกันกับพวกผีปอบผีอะไรแบบนี้เลยเพียงแต่ว่ามันอยู่ในร่างของแมวสีดำแค่นั้นเอง เคยมีคนเล่าให้ผมฟังครับถึงการเห็นแมวดำปริศนาที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งด้วยความที่ว่าหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ครับเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆในพื้นที่ตรงนั้นที่เขาสร้างเนี่ยก็ไม่ได้ห่างไกลผู้คนไม่ได้ห่างไกลบ้านอะไรใครเลยเรียกได้ว่าอยู่ในย่านของบ้านคนนี้เลยครับทุกๆคืนครับคนในหมู่บ้านเนี่ยมักจะเห็นว่ามันจะมีแมวสีดำตัวหนึ่งครับแววตาของมันเนี่ยแดงเป็นสีเลือดมันจะชอบออกมาเดินอยู่กลางถนนของหมู่บ้านบางคนเนี่ยก็เห็นว่ามันเดินอยู่บนหลังคาโรงจอดรถบ้างหนักสุดเนี่ยน่าจะเป็นป้าคนหนึ่งครับที่ออกมาทิ้งขยะนอกบ้านแล้วเห็นมันนั่งอยู่กลางถนน ตอนที่ป้าแกออกมาทิ้งขยะเนี่ยเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนป้าคนนี้ได้หิ้วขยะออกมาเพื่อที่จะเอาขยะเนี่ยมาทิ้งตรงถังหน้าบ้านปรากฏว่าตอนที่แกเดินออกมาแกเห็นว่ามันมีแมวตัวหนึ่งนั่นแหละครับนั่งอยู่กลางถนน แล้วมันก็จ้องมาที่ป้าแกโดยที่ไม่กระพริบตาเลย ด้วยความที่ว่าป้าคนนี้เนี่ยแกเห็นแล้วคิดว่าเป็นแมวของเพื่อนบ้านที่หลุดออกมาก็พยายามเรียกมันครับว่าเมียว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 แต่เหมือนกับว่ามันเนี่ยจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบกลับมาเลยมันยังคงนั่งนิ่งๆอยู่อย่างนั้นไม่ขยับเขยื้อนไปไหน แกเนี่ยก็พยายามเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่เดินมาหาจนสุดท้ายแกตัดสินใจจะเดินเข้าไปใกล้มันแต่แล้วจู่ๆแมวตัวที่แกเห็นนั้นมันก็ค่อยๆตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนตัวของแมวที่แกเห็นจากตัวเล็กๆนั้นมันใหญ่จนเกือบจะเท่ารถมอเตอร์ไซค์พอแกเห็นเช่นนั้นเนี่ยแกก็ตกใจร้องจนลั่นซอยก่อนที่แมวดำตัวนั้นจะวิ่งหนีไป ลูกแกเนี่ยก็พากันเปิดประตูออกมาดูเห็นว่าแม่ตัวเองนั้นนั่งร้องโหวกเวกโวยวายอยู่ตรงหน้าบ้านก็เลยพากันเข้าไปดูโดยทั่วไปแล้วผีจักกะหรือว่าผีแมวนี้เนี่ยมันจะมีนิสัยค่อนข้างที่จะกลัวคนครับเมื่อเห็นคนหรือว่าถูกคนทักมันเนี่ยมันจะวิ่งหนีแล้วก็ไปซ่อนตัวในรูที่มันขุดเอาไว้เชื่อกันว่าผีจักกะหรือว่าผีแมวนี้นั้นมันมีความสามารถในการสั่งตายได้ครับเมื่อมนุษย์เห็นหรือว่าไปสัมผัสมันอาจจะถึงแก่ความตายได้ทันทีความพิเศษของมันเนี่ยมันยังสามารถล่องหนและก็หายตัวไปยังสถานที่ต่างๆได้เขาว่ากันว่าบ้านไหนที่ถูกผีจักกะเล่นงานหรือว่าถูกผีแมวดำเล่นเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในบ้านนั้นจะเสียชีวิตโดยการเอ่อเหมือนกับหัวใจวายตายอีกอย่างหนึ่งที่จะพบได้ก็คือจะพบขนแมวครับอยู่บริเวณรอบๆบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านโดยที่บ้านเนี่ยไม่ได้เลี้ยงแมวให้สันนิษฐานเลยครับว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของพวกผีจักกะหรือว่าผีแมวนั่นเองมันมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ครับที่เกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่เป็นการเสียชีวิตกันทั้งครอบครัวเลยครับแพทย์เนี่ยสรุปการตายหรือว่าสันนิษฐานออกมาแล้วว่ามันเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวครับแต่ญาติพี่น้องของผู้ตายเนี่ยไม่เชื่อครับเขาเชื่อว่าการตายของครอบครัวนี้นั้นน่าจะเป็นฝีมือของพวกผีจักกะครับเพราะว่าเมื่อเข้าไปตรวจสอบดูในบ้านนั้นพบรูประหลาดรูหนึ่งครับอยู่หลังบ้านแล้วรอบๆรูนั้นมันก็มีเส้นขนของแมวเนี่ยติดอยู่เต็มเลยเขาเชื่อว่ารูนี้นี่แหละครับที่เป็นรูอาศัยของผีจักกะเพราะว่าขนแมวที่อยู่บริเวณรอบรูนั้นมันเป็นขนแมวสั้นๆที่ดำสนิทเลยครับทำให้ความเชื่อเกี่ยวกับพวกเรื่องแมวดำแมวสีดำแมวอะไรต่างๆนี้นั้นมันก็ถูกโยงไปว่าเป็นแมวอัปมงคลเป็นแมวผีเพราะด้วยความที่ว่าลักษณะรูปพรรณของผีจักกะมันดันเหมือนกับแมวสีดำที่มีอยู่ทั่วไปพวกแมวที่มีขนสีดำนี้ก็เลยถูกเหมารวมไปเลยครับว่ามันคือแมวผีหรือว่าแมวผีจักกะนั่นเองอาจจะเป็นเพราะว่าความเชื่อเรื่องแมวดำกับพวกไสยศาสตร์อะไรต่างๆนี้นั้นมันก็อยู่คู่กับคนไทยมานานนั่นแหละครับอย่างที่เขาก็จะพูดกันว่าถ้าเกิดแมวดำเนี่ยเข้ามาเพ่นพ่านในงานศพเนี่ยให้รีบหนีให้รีบไล่หรือว่าแมวดำเนี่ยกระโดดข้ามโลงศพแล้วศพเนี่ยจะฟื้นกลับขึ้นมามีความอาฆาตพยาบาทมีความแค้นอะไรต่างๆนอกเหนือจากประเทศไทยเราแล้วที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพวกแมวดำเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยต้องดูไปถึงต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีแมวเหมือนกันครับเขาจะเรียกกันว่าเนโกมาตะครับเป็นลักษณะรูปร่างเป็นแมวสองหางครับที่สามารถขยายร่างให้ใหญ่และมันยังสามารถปลุกชีพศพคนตายให้ฟื้นกลับมาได้นะครับบางที่เนี่ยเขาเชื่อว่าเนโกมาตะมันร้ายจนขนาดว่ามันสามารถกินเจ้าของตัวเองได้เลยนะครับแต่บางตำนานเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้ครับว่าถ้าเกิดมันรักเจ้าของแบบรักเจ้าของมากๆเนี่ย มันจะแปลงกายร่างมาเป็นหญิงสาวเพื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเจ้านายมันครับบางพื้นที่เนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องเอ่อเนโกมาตะมากๆเนี่ยเวลามีแมวเสียชีวิตหรือว่ามีแมวตายไปเนี่ยเขาจะตัดหางมันออกแล้วก็ฝังร่างมันไว้เพื่อไม่ให้แมวเนี่ยมันกลายมาเป็นเนโกมาตะนั่นเองครับนอกเหนือจากญี่ปุ่นที่ไทยแล้วเนี่ยชาวอินเดียก็มีความเชื่อเช่นเดียวกันครับกับแมวดำที่ว่าแมวสีดำนี้มันเป็นแมวผีครับเขาว่ากันว่าแมวดำที่อินเดียนี้นะครับมันเป็นพาหนะของเทวีแห่งความตายที่เขาจะเรียกกันว่าผีแม่นั่นเองเขาเชื่อกันครับว่าถ้าใครเห็นแมวสีดำในวันที่หกของเดือนนั่นหมายความว่าเทวีแห่งความตายจะปรากฏตัวขึ้นเป็นสัญญาณบอกว่ากำลังจะมีเด็กเสียชีวิตหรือว่ามีคนตายในที่นั้นชาวอินเดียเนี่ยมีความเชื่อคล้ายๆกับคนไทยเลยครับเกี่ยวกับเรื่องราวของแมวดำแล้วก็งานศพเขาก็จะมีการขับไล่แมวดำให้ออกพ้นจากงานเช่นเดียวกับไทยเราเหมือนกันเขาเชื่อกันว่าหากแมวดำบังเอิญไปสัมผัสกับศพเข้าให้มันจะทำให้ผู้เสียชีวิตนี้เนี่ยไม่สามารถไปผุดไปเกิดจะกลายเป็นศพที่แบบว่ามีรอยมลทินไปตลอดกาลนอกเหนือจากชาวอินเดียชาวญี่ปุ่นชาวไทยชาวจีนเนี่ยก็มีความเชื่อเหมือนกันครับเกี่ยวกับแมวดำเนี่ยข้ามศพเขาว่ากันว่าศพเนี่ยมันจะฟื้นกลับขึ้นมาเป็นผีที่ดุร้ายแต่ถึงอย่างไรนะครับถ้าไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้จริงๆหรือว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆจู่ๆเนี่ยมีแมวดำกระโดดข้ามศพขึ้นมาชาวจีนเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องการสะกดดวงวิญญาณโดยการเอากรรไกรหรือว่าเอาเหล็กเนี่ยไปวางไว้บนหน้าอกของศพด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับการนำกรรไกรหรือว่าเอาเหล็กเนี่ยมาสะกดไว้ที่หน้าอกของศพเนี่ยมันเป็นความเชื่อของการสะกดวิญญาณของชาวมลายูอีกด้วยเช่นกันนะครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยเชื่อกันว่าแมวดำเนี่ยมันเป็นแมวผีมันเป็นแมวที่อัปมงคลอะไรต่างๆจริงๆแล้วนะครับโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วพวกความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะเหมือนกับสามารถพิสูจน์ได้เหมือนในสมัยก่อนแล้วครับอย่างในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นใครหลายๆคนที่เขาเริ่มมาเลี้ยงแมวดำซึ่งมันก็ไม่ได้มีเอ่อเหตุการณ์หรือว่ามีอาถรรพ์หรือว่ามีเรื่องที่เป็นแบบว่าเอ่ออัปมงคลอะไรเหมือนกับที่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาชอบคิดกันว่าแมวดำมันจะเป็นแมวผีเป็นแมวนู่นแมวนี่อะไรไปความเชื่อที่ว่าแมวดำเป็นสิ่งไม่ดีหรือว่าเป็นแมวผีเนี่ยผมว่ามันน่าจะมาจากผีจักกะในสมัยก่อนนั่นเองที่ทำให้ปู่ย่าตายายของเรานั้นมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของแมวดำจริงๆแล้วนะครับผีจักกะเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกครับเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยก็เป็นแมวตัวหนึ่งครับเพียงแต่ว่าแววตาของมันเนี่ยจะเป็นสีแดงแค่นั้นเองมันเนี่ยสามารถทำให้เรานั้นกลัวจนหัวใจเนี่ยวายตายไปผีจักกะหรือว่าผีแมวดำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแปลงร่างเป็นคนหรือว่าเป็นผีอะไรอื่นๆได้มันจะมีวิธีหลอกเหยื่อหรือว่าหลอกศัตรูเนี่ยในแบบฉบับของมันแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับผีจักกะหรือว่าผีแมวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแยกออกจากแมวบ้านเนี่ยได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าลักษณะรูปร่างอะไรของมันเนี่ยจะเหมือนกับแมวบ้านทุกประการเลยครับลองสังเกตดูนะครับว่าแมวดำที่บ้านของคุณนั้น มันเป็นแมวจริงๆหรือว่าเป็นผีจากกะที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในยุคนี้บ้านไหนเลี้ยงแมวดำแล้วมีเรื่องราวหลอนๆเนี่ยลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่ามันมีเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับแมวของคุณหรือไม่ ยังไงก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กด Subscribe กันยังไงแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปด้วยนะครับวันนี้เราสามารถรับฟังเรื่องราวหลอนๆในรูปแบบ Podcast ได้อีกสองช่องทางนะครับที่แอปพลิเคชัน JOOX และก็แอปพลิเคชัน Spotify ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนใหม่ๆสำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับอย่าลืมนะครับลองสังเกตแมวคุณให้ดีบางทีแล้วแมวที่คุณเลี้ยงเนี่ยอาจจะเป็นผีจักกะก็เป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ